โอเค สวัสดีท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ Vanguard อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ตามที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า ผมจะลงให้ 2 คลิปเลยก็คือคลิปนั้นแล้วก็คลิปนี้ โดยคลิปนี้ผมจะมาทำ deck list ของ คาเงโร่ โอเวอร์ลอด จากชุด BT13 ล่าสุดให้ดูกันนะครับว่าแนวทางการจัด deck มันเนี่ยควรจะจัดเป็นแนวไหนอะไรยังไงนะครับไปมาเริ่มกันเลย ก็อย่างที่เห็นนะตัวเริ่มใช้เป็น Lizard Soldier Conro นะครับ เพราะว่าเอาไว้เชือด แล้วก็ search เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าขึ้นมือนะครับ หลักๆก็จะ search อยู่ประมาณ3ใบนะครับ ก็คือ PG Heal ไม่ก็ Draw Trigger Draw Trigger ที่มี2ใบนะครับ ไม่ draw ยัด soul 3,000 ก็ draw ยิง rear ศัตรูนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่มันค่อนข้างดีอยู่ สมมุติเราขึ้นไตเลยอย่างเงี้ย เราขึ้นเป็น stride แล้วเราก็ลงแล้วก็หา G guard ไว้ อย่างน้อยเรากำ G guard ไว้เราค่อนข้าง save เราเองได้นะครับ อันนี้ใส่ใบเดียวพอนะ เป็นตัวเริ่มที่ใส่ใบเดียว มาส่วน trigger กันบ้าง อ๋อลืมบอกตัวนี้อยู่ชุด EB09 นะครับ ที่หน้ากล่องเป็นวิววาร์กอะ แล้วก็ของเก่าสุดจะอยู่ BT02 นะครับ โอเค trigger คีใส่4ใบนะ Fire Chase Dragon ตัวนี้เป็นคีจากชุด G-BT13 นะที่มี skill ทำลายข้างหน้า ถามว่าทำไมใส่คีน้อยจังเลย ก็ เพราะว่าตัว The Perk เนี่ยมันสามารถยิง damage ได้อยู่แล้ว ผมก็เลยว่าเราใส่ trigger สมดุลดีกว่า เอา stand มาช่วยลุก rear มาตีดีกว่า เพราะ rear มันก็ตีแรงพอสมควรนะ แล้วคือเราไม่เน้นคีอะไรมากมายอะ่ะ เพราะเรายิง dam ได้อยู่แล้วไง โอเค ครับต่อไปก็คือ stand trigger ใส่เป็นตัวนี้ครับ Inspire Yale Dragon ตัวนี้มีความสามารถที่ว่าเมื่อ van เข้า base เอาตัวมันลงใต้กองครับ จากนั้นจิ้ม1ตัวบวก 5,000 แล้วได้จั่วการ์ด1ใบ เป็น stand ที่ค่อนที่ดีมากเลยนะ เติมกองได้ด้วย ได้จั่วได้จิ้ม 5,000 ด้วย ตัวนี้อยู่ชุด G-BT07 นะครับ ไปหากันได้ ต่อไปครับ Draw Trigger มังกรผนึกอาร์ตปิเก้ใส่2นะครับ ยังไม่มีขาตั้งกล้องดีๆนะครับต้องใช้นี่ไปก่อน ตัวนี้มี skill ยัด soul 3,000 นะครับ แล้วก็ Gatling Claw Dragon เป็น draw ยัด soul แล้วก็ยิงเกรดศูนย์ของคู่แข่งนะครับ เก่ง ตัวนี้เก่งนะครับ เอาไว้พังบอร์ดพวกตัวเริ่มอะไรเงี้ยครับสมมติฝ่ายเขาเป็น deck ที่ตัวเริ่มเก่งๆ แล้วก็เอามาเผาทิ้งนะครับ เป็นคี4 stand 4 draw 4แล้วก็ heal 4นะครับ heal เป็น heal ใหม่เลย Dragon Dancer Tara นะครับ ตัวนี้เป็น heal ที่มีความสามารถที่ว่าเมื่อตัวมันถูกทิ้งเพื่อเรียก G guard บายตัวเองกับ heal ใบอื่น1ใบ จากนั้นหงาย dam 1หรือ soul charge 1แต่ปกติก็น่าจะเลือกหงาย dam กันเนาะ พอ deck นี้ค่อนข้างใช้ dam เยอะนะครับ เคปเกรดหนึ่งเราใส่ตัวใหม่3ใบครับ Doombringer High Flame ตัวนี้เป็นตัวที่เอามาทำ loop ได้ดีมากนะครับ มันมีความสามารถที่ว่าเมื่อตัวมันลง rear นะครับ จะให้เราเลือก Overlord 2ใบจาก drop zone เราอะแล้วไปแปะไว้ใต้กอง ถ้าเราเอาเข้าไป2ใบจะได้จั่ว แล้วก็สับกองนะครับ skill ล่างคือ เมื่อเริ่มต้น ride phase ให้ทำลายตัวมันเอง จากนั้น จะสามารถ stride G unit ที่ติด Overlord ได้ฟรี ก็โคตรดีครับ เป็นตัวที่ดีดีโคตรๆอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันเจอพวก deck พังบอร์ด อะไรอย่างนี้มันจะ ลำบากหน่อยนึงนะครับ โอเคตัวนี้ใส่4นะครับ Lizard General Conro จริงๆคอนโลอ่ะ จริงๆคอนโลต้องใส่ประมาณ3ใบนะครับถ้าจริงๆอีกตัวหนึ่งอ่ะต้องคอนโลออกใบหนึ่งแล้วใส่ไปตัว ไอเกรด1พลัง6,000อ่ะที่มันเป็นตัวกิ้งก่าสีเขียวๆถือดาบถือโล่อ่ะ ไอที่มันมี skill ว่าเมื่อลงอากาศแล้วถ้าไม่ฮิต ยิงเกรด1อีกฝ่ายหนึ่งใบไอตัวนั้นอ่ะที่มันเป็น promo อ่ะแต่คือผมหาไม่ได้นะผมเลยใส่ตัวนี้แทน โอเค หรือจะเปลี่ยนก็ได้ครับใส่เป็นตัวนี้มันเปลี่ยนหน้า Overlord ได้แล้วมัน sac ตัวเอง van ได้ text ว่า เมื่อตีไง dam 2นะครับหรือจะเปลี่ยนก็ได้ครับเป็นใส่ Doombringer 4ตัวนี้3อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับแล้วตามสบายเลยตรงนี้มันไม่ได้ fix เนาะแล้วอย่างหนึ่ง list deck มันก็แล้วแต่แต่ละคนนะว่าจะจัดยังไง ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ PG ใส่เป็น PG หงาย dam นะครับตัวนี้จากชุด G-BT01 นะครับ ก็ deck นี้ใช้ dam เยอะนะเพราะเลยต้องใช้หงาย dam ตัวนี้ชุด LD02 นะครับ Dragon Partner Monica เพราะว่าพวกเกรด2เกรด3เกรด4แล้วเนี่ยเป็น unit ที่เป็นFlame Dragon ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยมีเกรด1ดีๆ ตัวอื่นนะครับก็เลยใช้ตัวนี้แล้วกัน เอามา boost 10,000แรงดี โอเคครับ เกรด2เราใส่มาทั้งหมด10ใบนะครับ มี ตัวแรกเลย Burning Horn Evolute ตัวนี้ใส่มา4ใบนะ เป็นตัวไว้เผาบอร์ดต้นเกมได้ คือลงเอามาเผาบอร์ดต้นเกมเล่นก็ได้ มี skill บวก2ตามจำนวน dam ด้วย ถือว่าดีนะครับ จัดว่าเก่ง ตัวต่อไป Glow Heater Dragon ตัวนี้ใส่4นะครับ เป็นเกรด2ยืนหมื่นนะครับ แต่ ข้อดีมันอะคือ ไอ้บวก2,000ตามจำนวน damage อีกฝ่ายเนี่ย นี่เลยคือข้อดีของมัน มันเอามาเล่นกับโมนิก้า แล้วมันจะตีค่อนข้างแรงไงสมมติอีกฝ่ายเขามี3 dam ใช่ไหมอีกฝ่ายเขามี3 dam แค่นี้ก็ได้26,000ละ อีกตัวนึงใส่เป็น อัศวินมังกรจักรพรรดิในฮาเลมตัวนี้มันจะช่วยดีเรื่องได้ดีเรื่องการปั๊มพลังนะปั๊มพลังตีถ้าเกิดเราลงเป็น DS เนี่ยแล้วเราตีไปมันจะทำให้ตัวนี้บวกได้10,000จัดว่าเก่งครับ หรือว่าจะเล่นยังไงก็ได้ตามสบายจะเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดจะเน้นเกมรับนะให้เปลี่ยนตัวนี้เป็นไอบาร์ครับไอบาร์เกรด2จาก LD 02นั่นแหละครับที่มัน intercept แล้ว shield บวก10,000อ่ะ ตัวนั้นก็เก่งดีเหมือนกัน มาต่อที่เกรด3นะครับ เกรด3เราใส่ฐานใบใหม่นะครับ Dragonic Overlord The Destiny อันนี้เป็นฐานใหม่ของ Overlord นะครับที่เก่งครับมันเอามาเล่นกับ The Perk ก็มันเก่งมากเลยเอาไปเล่นกับ Sigenberg ก็เก่งเล่นกับอะไรก็เก่งนะครับ skill มันคือพูดง่ายๆนะมันคือ Blade Mask ครับแต่แค่ไม่มีบวก 3,000 แล้วก็ยิง rear ได้2ใบแงล็อกได้ ครับเกรด3อีกชุดหนึ่งเราใส่เป็น D Cross 3จากนั้นแล้วก็ DN อีก3ถามว่าทำไมถึงใส่ D Cross กับ DN มาเอาไว้เผื่อที่ว่าเราลง ZR นะเพราะ deck นี้เราจะเล่นเกมไวนะครับประมาณ stride 2เราจะเล่นเป็น Z เราจะเล่นเป็น ZR นะถ้าอีกฝ่ายเขาอยู่มัน 4-5 dam แล้วคือถ้าเกิดเราลง ZR แล้วอีกฝ่ายเขาไม่จบเนี่ยคือเราลงแล้ว ไอ้ฝ่ายเขายังรอดเนี่ยครับ G Zone เราจะหายถูกต้องไหม ถ้าเกิด G Zone หายเนี่ยให้เราลง D Cross มาหวดต่อได้นะครับ เพราะตัว deck มันก็ไม่เชิงว่าต้อง GB ล้วนนะครับ deck มันก็ยังเล่นได้อะ ใช่ไม่มี G Zone มันก็ยังเล่นได้อะ โอเค มาที่ G Zone กันเลย G Zone นับใบแรกใส่มาเลย จักรพรรดิมังกร ผู้พิชิตสวรรค์ Dragonic Overlord The Perk The Perk นี่ใส่มา2ใบพอนะเพราะว่า มันหงายใครก็ได้ไงมันไม่จำเป็นต้องหงายตัวเองครับเราใส่มา2ใบพอ นะ โอเค รู้ทั่วกัน อีกตัวหนึ่งนะครับใส่เป็น Dragonic Overlord The Ace นะครับ The Ace นี่ใส่มา3ใบนะครับเพราะว่าเผื่อสมมติว่า เรากับอีกฝ่ายเขาแห่เรากับเขาแห่กัน แล้วเราเจ็บ4 dam อย่างเงี้ยเราโดน4 dam อีกฝ่ายเขาก็ 3-4 dam อย่างเงี้ยครับ แล้วเรามี The Ace อยู่ คือถามว่าทำไม The Ace ผมถึงใส่มา3ใบเพราะถ้าเกิด skill มันคือมันต้องหงายตัวเองถูกต้องไหมมันต้องหงายตัวเองแปลหมายความว่าต้องใช้เป็นคู่ skill The Ace เนี่ยครับเราสามารถกด4 blast หงาย2ตัวเพื่อใช้ skill ของมันได้นะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะเพราะว่า The Ace เนี่ยที่ทำได้เพราะว่า แต่ถึงจะกดไป2ทีแต่มันลุกได้แค่ทีเดียวนะ เพราะว่า skill active เห็นไหมครับ skill ตอนจ่ายค่า cost ไอตรง counter blast 2หงาย D8 เนี่ย skill เนี้ยมันไม่ติด GB นะครับไม่ใช่ไม่ติด GB skill มันไม่ติด once per turn นะแปลว่า skill เนี้ยกดกี่รอบก็ได้ แต่ skill ล่างครับที่ว่าตีเสร็จแล้วจะลุกเนี่ย มันใช้ได้แค่ครั้งเดียว สมมุติเรากดไปสมมุติเรามี GB 2แล้วนะ แล้วลงตัวนี้ไป เรากดไป2ที4 blast หงาย2ตัว แล้วบอกว่าตี3ครั้ง เราลุกตี3ครั้ง อันนี้มันจะลุกตีได้แค่2ครั้งนะ เพราะว่า skill ล่างเนี่ยอ่ะคือเรากด skill active เนี่ยเราจ่าย4 blast หงาย2ตัวถูกต้องไหม แล้วเราจะได้ text ข้างล่างเนี่ยมา2 text แต่กฎไทยตอนนี้เนี่ยครับ คือไอ้1ครั้งต่อ turn เนี่ย สมมุติเราสามารถใช้ skill ได้แล้ว อย่างตัวนี้บอกว่า เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ก็คือหลังจากมันโจมตี vanguard ให้ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ทิ้ง Overlord หนึ่งจากนั้นเนี่ยมันจะลุกขึ้นมาแล้วบวก5,000แต่กฎไทยเนี่ยบอกว่า ถ้ามันเกิดกฎขึ้นมาแล้วอ่ะมันเกิด skill ขึ้นมาแล้วอ่ะ แล้วไม่กดเนี่ย มันจะถือว่าใช้ไปแล้วนะ once per turn ของไทยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นกฎของญี่ปุ่นเนี่ย once per turn ก็คือใช้ได้ครั้งเดียวต่อ turn สมมุติกดได้แต่ไม่กด ก็ยังไม่ถือว่าใช้นะครับ แต่กฎไทยมันไม่ใช่ไงกฎไทยมันจะถือว่าใช้ไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับตรง ข้อความสีส้มเนี่ยก็เห็นอยู่ ไอ้ข้อความตรงท้ายเนี่ยแม้คุณจะไม่ได้จ่ายค่า cost ความสามารถนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้จนจบ turn นั้น อือฮึพูดง่ายๆคือมันจะไม่ลุกแหละ มันจะลุกได้แค่รอบเดียวนะครับ แต่ไอ้บวก5,000เนี่ย อ่ะ อันนี้ผมก็มีข้อสงสัยเหมือนกันนะว่าถ้าเรา กดไป2 blast จริงๆเนี่ย คือที่ผมใส่มาเผื่อที่ว่าเรา first strike เป็นตัวนี้ไง คืออีกฝ่ายเราแห่เขามาแล้วเรา first strike เป็นตัวนี้ เรามี4 blast พอดี เราก็จ่าย4 blast หงาย2ตัว มันจะได้เทคลุกพอดี คือหงายรอบ คือเรา stride มาเป็น first strike ใช่ไหมตัวมันบอกว่าต้องมี G zone หงาย2ใบเทคถึงจะเกิด เรากดรอบแรกเราหงายไปก่อน1ตัว โอเคเทคไม่เกิด เรากดหงายอีกตัวได้เทคจะเกิด แต่อันนี้ผมก็ยังสงสัยนะใครรู้ช่วยเม้นทีว่า ถ้าเรามี GB 2เนี่ย แล้วเรากดไป4 blast หงาย2ตัว ไอ skill หลังจากโจมตีแล้วลุกแล้ว ถ้าไอเนี่ยไอ skill หลังจากโจมตี stand แล้วบวก5,000เนี่ย ถ้าเราตีเสร็จแล้วนะ เรามี Overlord 2ใบกับใบอีกอย่างอื่น2ใบ แล้วเราทิ้ง Overlord 2ใบ ทิ้งอย่างอื่นอีก2ใบ มันลุกได้แค่รอบเดียว แต่พลังเนี่ยมันจะบวก2ทบไหมเป็นบวกหมื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดเอาตามความคิดผมนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นบวกหมื่นนะครับ เพราะ skill เนี้ยมันมีเอฟเฟกต์2อย่าง เอฟเฟกต์แรกคือ stand เอฟเฟกต์ที่2คือบวก5,000แล้วเราใช้เอฟเฟกต์ที่2 2ที ครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะถ้าผมพูดผิดอะไรขออภัยนะถ้าผมพูดผิดอะไรอันนี้ผมไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกที หรือถ้าเกิดจะให้ดีก็คือเดี๋ยวผมไปถามในกลุ่ม QA เอง ครับอีก4ใบเราใส่เป็น Flare Arm Sigenberg นะครับเผื่อที่ว่า อีกฝ่ายเนี่ยเขาปูบอร์ดมาเยอะ อะไรอย่างนี้แล้วก็ยิง rear แล้วก็ stand van สู้ก็ ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ เพราะว่าไอตัวฐานใหม่อย่างไอ D Destiny เนี่ย D Destiny เนี่ย มันสามารถเผาได้2ใบต่อ turn นะครับ มารวมซิเกนเบิร์กเป็น3ใบก็น่าจะหมดบอร์ดแล้วครับ เนี่ยตัว สามารถประจำ deck เลยซิเกนเบิร์ก stride เปิดตัวใหม่นะครับ ตัวเนี้ย Grave Accent Grave Dragon ตัวนี้ถามว่าเก่งยังไง ตัวนี้ความเก่งของมันคือมันสามารถเอา First Strike ได้ มันยิง rear ได้ มันได้จั่ว ถ้าเกิดเล่นแบบปกตินะ ถ้าเกิด stride หลักกับ First Strike First Strike มันจะมีอยู่ได้ใช้ได้ประมาณ3ตัวนะครับ ก็คือ3ตัวนี้ จะเป็น First Strike นะครับ D8 นี่ D8 ที่ผมบอกไปแล้วว่าจะ First Strike จังหวะไหน ก็คือจังหวะที่เราโดนแห่นะครับ อีกฝ่ายทั้งเราทั้งเขา dam เยอะเหมือนกัน เราใช้ D8 The Perk เนี่ย ถ้าเราไม่มี Overlord บนมืออีกใบหนึ่งเนี่ย เราจะใช้ไม่ได้ เราใช้ The Perk ไม่ได้ ตัวนี้เอามาแก้ขัดได้นะครับ ได้ค่อนข้างได้ดีพอสมควรเลยแหละ ตัวเนี้ย เอามา First Strike แล้วถามว่า อันนี้เป็นแผนของผมนะว่า ถ้าเรา First Strike เป็น2ตัวนี้เนี่ย บน G Zone เราจะหงายอะไร ให้หงาย D8 ทิ้งไป1ใบครับ เพราะ D8 เนี่ย ถ้าเราจะใช้เนี่ย เราจะเหลืออีกคู่หนึ่งไว้ใช้ไง แต่ถ้าเกิดเรา First Strike เป็นตัวอื่นเลยแล้วเราก็หงาย D8 อีกใบหนึ่งทิ้งซะ โอเคนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ G Zone อีกใบหนึ่งใส่เป็นเนี่ยครับ เซลอสดากอนแห่งเพลิงนรกรักมา อันนี้เป็น ZR นะครับ แต่ถ้าเกิดใครหา ZR ไม่ได้ แนะนำให้ใส่เป็น Vortex Design นะ Vortex Design คือตัวจาก LD02 นะครับ ตัวนั้นเอาไว้ First Strike ได้ ไม่เสีย Counter Blast ไม่เสียอะไรเลยนะครับ แค่หงาย G Zone อย่างเดียว ครับแต่ผมมีอะไรใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน เป็นท่าไม้ตายไว้ปิดเกม นะครับ ก็แรงพอสมควรเลย มัน ส่วนตัวนะผมคิดว่าตัวนี้เป็นเซลอสที่แรงที่สุดแล้ว เพราะว่า <coughs> คือ skill มันง่ายอ่ะ skill มันง่ายที่สุดแล้วอ่ะ แล้วมันก็ <coughs> skill มันง่ายๆอ่ะ แล้วก็ แก้ทางลำบากอยู่นะครับ อ่าฮะ โอเค หมดแล้วนะสำหรับ G Unit ต่อไปนะเป็น G Guardian G Guardian ใส่ตัวนี้ครับสี่ไอสองใบดูพูดสีละ <laughs> เกือบพูดสีละอสูรโลหะปีกเพลิงดีนายกริฟฟอนตัวนี้เป็น G guard ที่ว่ามันจะทำให้เราไม่กลัวพวก rear guard แรงๆกับเกเนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยครับที่ว่าโอเคตีมาสัก100,000 rear ตีมาสัก100,000ปากิฟฟินไปนะครับกิฟฟินจะมี skill ที่ว่าเมื่อลงมาการ์ดนะครับจ่าย1 blast ทำลาย rear guard ที่กำลังโจมตีอยู่ทันที unit ที่โจมตีอยู่ถ้าถูกทำลายจะถือว่าการโจมตีถูกยกเลิกนะครับ โอเคพวกเทคหลังจากโจมตีก็ไม่เกิดนะ เป็น G guard ที่ ขี้โกงนะตัวขี้โกงมากเลย โอเค ตัวต่อมานะครับใส่เป็นอัศวินมังกรเทวะอาบุสลามนะครับตัวนี้เป็น G guard ที่เอาไว้ ป้องกันด้วย shield เยอะๆนะครับตัวนี้ skill ตัวนี้คือเมื่อลงมาการ์ดจ่าย1 counter blast shield จะเพิ่มขึ้น 10,000 ตามจำนวนช่องว่างของคู่แข่งอ้อลืมบอกต้องเป็น battle ที่ van เราอะโดน van อีกฝ่ายตีด้วยนะ ถึงจะใช้ skill นี้ได้ สมมติเราไปเจอพวกอย่าง Shadow Paladin อะไรอย่างเงี้ยที่เขาเมื่อตีเขาจะกิน rear guard ตัวเองอะไรเงี้ย ตัวนี้จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ อย่างเราเจอเดียโบอย่างเงี้ยที่เขาตีปุ๊บเขาจะ กิน rear ตัวเอง3เดียโบเขากิน rear ตัวเอง3เงี้ย ถึงเขาจะมีพวกโดนกิน1เท่ากับ2ไอ้พวก โดนกิน1เท่ากับ2พวกเนี้ย ถึงเขาจะใช้จริงๆนะ เขาก็จะมีช่องว่างเพิ่มเขาก็จะมีช่องว่างแค่2ช่อง เขาก็ได้2ช่องพอดีเนี่ยเรากดไป1ทีแล้วได้ชิว20,000แล้ว26 36 46เนี่ยแค่นี้ได้ 46,000แล้วครับ โอเคเป็นตัวนี้ค่อนข้างดีนะผมแนะนำให้เอาติด deck ไว้ ตัวนี้เป็น GR จากชุด G-BT07 นะครับ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากนี่ผมมีรหัส CP ด้วยดู เห็นแล้วเห็นซากปะ นั่นแน่ทำ ปกติธรรมดาที่ไหนอะนะครับตัวนี้ก็มี skill ที่ว่า เมื่อ vanguard เราโดน van คู่แข่งโจมตีเหมือนตัวเมื่อกี้เลย จ่าย1 counter blast ครับ เลือก Flame Dragon เกรด3 2ใบจาก drop zone ไปเรียงไว้ใต้กอง จากนั้นทำลายเกรดเอไม่ใช่เกรด1ทำลาย rear guard แถวหลังทั้งหมดของคู่แข่ง สมมติอีกฝ่ายเขาเป็น deck พวกสไป อะไรเงี้ยครับ ที่ เกรดหนึ่งข้างหลังมันโหดๆนะไม่ใช่เกรดหนึ่งข้างหลังดิกูพูดเกรดหนึ่งข้างหลังเลย ที่ข้างหลังมันโหดๆนะครับ ที่ rear แถวหลังมันเก่งๆ เราสามารถใช้ตัวนี้เพื่อแก้ทางได้นะครับ อย่างรอยอนบัสเตอร์นะที่เป็นขี้หมาไวสแตนบัตเตอร์เบด ไอ้นี่ก็แก้ได้นะครับเซรอฟดากอนเมกิโด ก็คือ SNR สีฟ้านะมันสามารถใช้ตัวนี้แก้ได้เหมือนกัน ถ้าไอ้ฝ่ายเขา van เปิดก่อน นะครับเคสอีกที่หนึ่งใส่เป็นตัวนี้ครับ ราชันมังกรจักรพรรดิเพลิงอาซิลออฟดากอนตัวนี้เป็นตัวลมอากาศแล้ว shield บวก5,000ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็ ถามว่าทำไมใส่ตัวนี้มา ก็เผื่อบางจังหวะนะครับที่ rear เขา แบบว่าเหมือนเราโดนโจมตีครับ เราโดนต้นเกมมันโดน van อีกฝ่ายเขาโจมตีอย่างเงี้ย van อีกฝ่ายเขาโจมตี van อีกฝ่ายเขาโจมตี van เรา จะใช้ Defeat Flare ก็ไม่ได้ เพราะว่า เกียร์3ใน drop zone เรามีไม่พออย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าอีกฝ่ายเขา rear เต็มเงี้ยก็ ถ้าแล้วแบบเราไม่อยากปล่อยไงตัวนี้ก็ค่อนข้างช่วยระดับหนึ่งนะครับ โอเคหรือบางทีเราจะเก็บบาร์ไว้เล่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากปากิฟฟินบาลาเผื่ออีกฝ่ายเขาตีเอา rear ตีมาอย่างเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck คาเงโร่โอเวอร์ลอดครับอาจจะพูดติดกันขัดไปนิดนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมเพิ่งกลับมาทำคลิปนะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป รีวิว deck list คาเงโร่ของผมที่ จัดมานะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่ผมจะพูดที่ผมจะขอย้ำอีกทีนึงแล้วกันว่า คลิปนี้เป็นเพียงแค่ list deck เนี่ย จะจัดแนวทางไหนจะจัดเป็นแนวไหนจะใส่ตัวนู้นตัวนี้ไหม คือมันแล้วแต่ความสร้างสรรค์ของคนจัดนะครับ หรือถ้าเกิดคุณผู้ชมไป จะลองคอมเมนต์มาหาผมก็ได้นะครับว่า ถ้าลองใส่ตัวนี้ดูไหมตัวนู้นตัวนี้ก็เก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะก็อยากเม้นอย่างนี้ก็เม้นได้นะครับแล้วก็ ถือว่าแบ่งปันความรู้กันเนาะ ผมก็ไม่ได้บอกนะว่า list ผมมันดีนะครับผมก็ แค่เล่นเล่น list นี้แล้วมันค่อนข้างเก่งนะครับก็เลยเล่น ผมก็เลยเอามารีวิวให้ฟังกันเพื่อใครยังคิดแนวทางการจัด deck ไม่ออกเนี้ยก็มาดูคลิปผมเป็นแนวทางได้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงถึงเวลาแล้วแหละก็ สวัสดีครับ